วันนี้ใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะแล้วสงสัยว่าเรามีภาวะเจ้าตัวหมอนรองกระดูกหรือกระดูกปลิ้นนะคะไปรบกวนเส้นประสาทในช่วงหลังล่างกันนะวันนี้เราจะสอนวิธีการตรวจเช็คนะคะว่าเส้นประสาทนะที่บริเวณหลังล่างเราเนี่ยยังทำงานปกติหรือไม่นะคะโดยที่จะเป็นการตรวจการทำงานของเส้นประสาทสั่งการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ วิธีการตรวจง่ายมากเลยค่ะอันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นเท่านั้นนะคะให้เราหาหลักจับนะหาหลักจับนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะโดยที่ L1 L2 นะคะจะทำหน้าที่ในการงอสะโพกแบบนี้นะคะ L1 L2 นะคะให้เช็ค2ข้างค่ะสลับกัน L1 L2 นะคะ ต่อไป L3 นะคะเขาจะทำหน้าที่ในการเหยียดเข่าออกค่ะ L3 นะคะเหยียดเข่าออกแบบนี้นะคะ สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ L3 นะคะเหยียดเข่าออกค่ะ L3 นะคะเหยียดเข่าออกนะคะเทียบแรงสองข้างว่าปกติดีหรือไม่นะ L4 นะคะ เขาจะทำหน้าที่กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ L4 กระดกข้อเท้าขึ้นค่ะสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ L4 กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะ L4 กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะเปรียบเทียบแรงสองข้างเท่ากันหรือไม่นะคะส่วน L5 นะคะให้เราค่ะ ยืดนะคะก็คือยืดตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะปลายเท้าจิกเนาะยืดตัวปลายเท้าจิกนะคะเดี๋ยวเรายกกางเกงให้ดูนะยืดตัวแบบนี้ค่ะปลายเท้าจิกนะคะโดยที่เราต้องสามารถออกแรงนะคะยืดตัวขึ้นได้แบบนี้นะคะนี่คือ L5 นะคะ ต่อไป S1 นะคะยกขาขึ้นมาค่ะแล้วก็กระดกข้อเท้าลงนะคะ S1 กระดกข้อเท้าลงค่ะ ทำสลับสองข้างนะคะ S1 กระดกข้อเท้าลง S1 กระดกข้อเท้าลงนะคะต่อไปนะคะสุดท้ายค่ะ S2 นะคะทำหน้าที่งอเข่าค่ะ S2 นะคะทำหน้าที่งอเข่านะคะ ทำสองข้างนะคะเปรียบเทียบแรงกันค่ะ ว่า แรงยังเท่ากันดีทั้งสองข้างหรือไม่นะคะถ้าใครนะคะพบความอ่อนแรงผิดปกติของข้างใดข้างหนึ่งนะคะแนะนำให้รีบไปพบคุณหมอนะคะหรือว่านักกายภาพบำบัดนะคะให้ช่วยตรวจหาสาเหตุนะคะแล้วก็ตรวจประเมินเพิ่มเติมค่ะว่าการที่เราอ่อนแรงนั้นเกิดมาจากอะไรนะคะและถ้าเกิดเป็นภาวะกระดูกเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนที่ทางกายภาพเนี่ยสามารถรักษาได้นะคะก็แนะนำให้รีบรักษาทางกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะผลทดสอบเป็นอย่างไรกันบ้างสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะถ้ายังไงอย่าลืมนะคะหาหลักจับนะ หาหลักจับนะคะแล้วค่อยทดสอบกันค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ และคอยติดตามกันว่าในคลิปหน้าเราจะมีวิธีการให้ทุกท่านได้ตรวจเช็คประเมินตัวเองอย่างง่ายๆที่บ้านได้อย่างไรนะคะและไงเราพบกันในคลิปหน้าค่ะ